ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและก็แสดงความอาลัยกับการจากไปของดีเจดัง ดีเจคังโฮ ดีเจชื่อดังชาวเกาหลีครับ ที่เสียชีวิตแล้วเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาฮะ โดยบุคคลใกล้ชิดนั้นได้ออกมาเผยข้อมูลว่าเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ ก่อนที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั้นโลกโซเชียลมีเดียของดีเจคังโฮได้โพสต์ภาพพิธีศพ โดยพิธีศพของดีเจคังโฮนั้นถูกจัดขึ้นณฮองวอนอินชอน ฟันนอรัลฮอลล์ชั้น สอง ห้อง วี ไอ พี หนึ่ง ซึ่งมีครอบครัวและก็พี่น้องร่วมวงการได้มาร่วมแสดงความอาลัย ซึ่งชายอนันทวีปนั้นได้เข้าไปคอมเมนต์อีโมจิร้องไห้ร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปครั้งนี้ของดีเจชื่อดังอีกด้วย ก่อนหน้านี้ครับคนใกล้ชิดนั้นได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมว่าได้สูญเสียคังโฮจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ทำเอาทุกคนที่ทราบข่าวนั้นต่างไม่อยากจะเชื่อว่าคังโฮได้จากไปแล้ว และทุกคนจะไม่มีวันลืมคังโฮ ขอให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพที่งดงาม พร้อมกับมีการแจ้งสถานที่จัดพิธีศพสำหรับแฟนเพลงและเพื่อนพี่น้องร่วมวงการที่อยากจะมากล่าวลาดีเจคังโฮเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง สำหรับดีเจคังโฮนั้นเป็นดีเจหนุ่มชาวเกาหลีใต้ครับ เคยร่วมงานเทศกาลดนตรีชื่อดังมามากมาย ทั้ง Water Bomb ที่เกาหลี และงานคอนเสิร์ตของ ก็อด เซเว่น ในปี สองพันสิบแปด และงานคลับในประเทศไทยที่เขาเดินทางมาเมืองไทยหลายครั้ง อย่างเช่น ฮอลลีวูดพัทยา ลูซิเฟอร์คลับ นอกจากนี้ครับยังร่วมแต่งเพลงให้กับรายการ Street Man Fighter อีกด้วย ทางทีมข่าวคมบันเทิงของเรานั้นก็ต้องขอแสดงความอาลัยและการจากไปของดีเจชื่อดังด้วย
강호야 잘 가. 웃어주세요. 강호야 사랑해.
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ เพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ